เยอะแยะหมดเลยมันอบอุ่นมันสบายใจไม่ต้องไปคิดอะไรมากมีงานทำเราก็อยู่ได้แล้ว ถ้าไม่มีงานทำอยู่ไม่ได้ ที่มาที่นี่ก็มาทำให้เขาเตียนไปข้าง
อุ้ยอะไรเตียน
ชราภิบาลข้างๆน่ะ
อ๋อทำความสะอาด
อยากจะมาปลูกต้นไม้ให้เขาของเรามีพันธุ์ไง
อ่าของเรามีพันธุ์มีต้น
อยากจะมาปลูกผักหวานให้เขา
อืม
แต่จะได้มาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีกำหนดว่าจะได้มาเมื่อไหร่มีความสุขมันก็เหมือนกันนั่นแหละอยู่ที่ไหนก็ แต่ว่าเจอใครเขาก็
เขาหนักเท่าไหร่อะ
มันแบบว่ามันอบอุ่นอะ
อ๋อ
อบอุ่นดี
อบอุ่นดี
ไม่อดไม่อยาก
เฮ้ยอบอุ่นไม่อดไม่อยาก
ไม่อดไม่อยากมีอะไรก็เราอย่างกสิขมาศว่า คิดอยู่ เดี๋ยวจะไปเก็บผักหวานไปแจกชาวบ้าน มีตามไม่ผลก็ยังขัดอยู่บอกให้พวกเราอิ่มก่อน <laughs> แบบสิกขมาศบอกเลยอะไรแจกทุเรียนน่ะแจกทุเรียนแล้วโอ้โหมันก็ดีชาวบ้านมันจะมาเข้ากับเราได้ง่าย นี่เรามีผักหวานนะมีผักหวานแล้วเราจะแจกจะทำเป็นกำกำไปแจกบ้านละกำละกำกำใหญ่ๆ
แล้วกลับไปนี้เราต้องไปรับแจกผักหวาน
ไปได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เยอะ ตอนนี้กำลังออกเยอะ แต่ห่วงเขาจะไปเก็บดอกของเราหมดนะดอกมันกำลังจะออกลูกโอ้ดีตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นแหละ พัฒนา
หาดีแล้วตัวเองดีไงอะได้ดีอะไรอ่ะ
พัฒนาหน่อย อ้าวใจไม่ผูกมัดกับอะไรเราทิ้งต้นไม้มาได้ก็ดีแล้วนี่จะกลับแล้วเนี่ย
ถามปั๊บจะกลับปั๊บเลย
กำหนดกลับพอดีเลยเขาให้กลับพรุ่งนี้